วัดเขาวงพระจันทร์นี่ค่ะ จุดมุ่งหมายอยู่บนยอดเขานู่นเลยค่ะ กุฏิเจ้าอาวาสอยู่บนยอดเขา มีรอยพระพุทธบาทอยู่บนยอดเขาด้วย จุดมุ่งหมายค่ะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น อันนี้ด้านล่างก่อนที่จะขึ้น นี่บันไดนี่เลยค่ะ จุดนี้ เขาวงพระจันทร์นี่ค่ะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ตรงนี้เขียนว่าทางขึ้นเขาปาบ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ตรงนี้รอบรอบรอบด้านล่างค่ะ รอบรอบวัด รอบรอบวัด ยินดีต้อนรับสู่วัดเขาวงพระจันทร์ เวลคัม เปรูเปตา เปรูเปตา Unseen Thailand ค่ะ
นู่นยอดที่ขึ้นไปนะ เห็นไหม
อ่าค่ะเปรูเปตานี่ศาลา
ยอดที่ขึ้นไปนะ
ยอดอยู่ไหน
นู่น
ชี้อยู่นู่นเลยค่ะยอดเขา
ฝั่งนี้เป็นกุฏิมาฝั่งทางนี้ดิจะได้ชัดๆติดไปไป
นี่เลยค่ะ จุดหมายปลายทางนะคะ ชัดแล้วชัดแล้วเคยตายแล้ว
นี่ตรงนี้
ยอดเขา
ชัดๆเนี่ยมุมเนี้ย
นี่ค่ะ
ฝั่งขวาก็เป็นกุฏิเจ้าวาด
อืม
ก็เป็นสัญสถานีโทนสัญญาณข้างบนบอกว่าจับไว้มันมั่นๆจับกล้องตลกจับเลยนะ
นี่ นี่ค่ะ